ที่จังหวัดพังงา ร้าน น้องปลา เต้ากั้วพังงา บนถนนมนตรี เขตเทศบาลเมืองพังงา ซึ่งเป็นร้านทำเต้าหู้สูตรโบราณชื่อดัง ขายดีเป็นพิเศษในช่วงเทศกาลกินเจประจำปี 2568 จนต้องเร่งผลิตตลอด 24 ชั่วโมง ทำยอดได้กว่า 2,000 ลูกต่อวัน นางสาวสุนันทา เมฆบุตร หรือน้องปลา เจ้าของร้านเปิดเผยว่า ร้านทำเต้ากั้วมาตั้งแต่ปี 2529 โดยสืบทอดสูตรดั้งเดิมของครอบครัว ใช้วิธีทำแบบโบราณ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย คัดสรรถั่วเหลืองคุณภาพดี บด กรอง และต้มด้วยเตาถ่าน จนได้เต้าหู้เนื้อแน่น หอมถั่วเหลืองธรรมชาติ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของพังงา ในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ มีลูกค้าทั้งในจังหวัดพังงา และจังหวัดใกล้เคียง เช่น ภูเก็ต ตรัง และกระบี่ สั่งซื้อจำนวนมาก โดยจำหน่ายในราคาลูกละ 12 บาท มีทั้งเต้าหู้ขาวและเต้าหู้เหลืองขมิ้น ซึ่งถือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ยังคงรักษาสูตรดั้งเดิมไว้ได้อย่างครบถ้วน สะท้อนเสน่ห์ของอาหารพื้นบ้านที่อยู่คู่ชาวพังงามาอย่างยาวนาน